ครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน มาพบมาพ้อกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ ยามเย็นๆนะครับ วันศุกร์นะครับ วันนี้นะวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เป็นวันดีนะครับ นะมีแนวทาง ดีๆมาแบ่งปันนะครับได้ 2 อาทิตย์ยังไม่หลุดนั่นก็คือ ตำลาวพี่น้องตำลาวแซ่บๆนะครับนะใครเข้ามาแล้วนะครับ ขอคนละแชร์ นะครับ แชร์แล้วขอให้ โชคดีให้ร่ำให้รวยนะครับ วันนี้มี แนวทางรัฐบาลนะครับ ที่ยังไม่ลงที่ไหนนะครับ แนวทางชุดเน้นชุดรวยชุด 3 ตัวนะครับ เพราะนั้นก็ ขอคนละแชร์นะครับ แชร์แล้วขอให้โชคดีให้ร่ำให้รวยนะครับ เดี๋ยวขอแชร์นิดหนึ่งนะครับนะขอแชร์ยังไม่ได้แชร์นะมันไม่ ยังไม่แจ้งเตือนต้องเข้ามาในเพจโดยตรง มันมีปัญหาหรือยังไงเนาะ ปิดกั้นตัวเอง นะครับ ปิดกั้นตัวเองนะครับ เดี๋ยวขอแชร์ไปยัง เดี๋ยวอาจารย์กรพาจวดยังไม่ได้แชร์นะครับ ขอแชร์นิดนึง นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ขอคนละแชร์นะครับ ขอคนละแชร์เด้อพี่น้องนะ ขอคนละแชร์ นะจะได้มีโชคไปด้วยกันวันนี้นะครับ เป็นวันโกนพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ หรือ บ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวสากเนาะบุญข้าวสากนะ ทาง ภาคกลางหรือคนไทยคนจีนเขาจะเรียกวัน อะไรละไหว้พระจันทร์เนาะนะวันไหว้พระจันทร์นะครับเดี๋ยวขอแชร์นิดหนึ่งนะครับ แชร์นิดหนึ่งนะครับ ไปยังเพจ กรพระจวดนะครับ ยังไม่ได้แชร์ โอเคเห็นแล้วเนาะนะแปลกอยู่ ในเครื่องที่ไลฟ์อยู่นะครับ มันไม่แสดงผลให้เห็นเลยแปลกมากๆเลย นะครับดังนั้นเราจะดูเครื่องนี้ ส่งดาวแรก นะครับนะ ทักทายกันนะครับทุกคนนะพี่น้องนะเป็นยูไซนะครับภาพชัดเสียงชัดบอกเพราะว่าหน้าฝนเนาะ หน้าฝนอาจสิมาเร็ว สบายดีเด้อพี่น้องทั้งสปป.ลาวนะครับ หลังจากงวดที่แล้วเนาะ เกือบ3ตัวแตกพี่น้อง <laughs> นะครับนะเน้นๆเนาะนะ763มันออก366นะครับเน้น63บางคนนะบางคนก็ไปรูด6รูด3มาทั้งเด้งนะ ในรอบนะครับ2อาทิตย์นะอาทิตย์ที่แล้ว3วันอาทิตย์นี้นะจันทร์พุธศุกร์เนาะวันนี้วันศุกร์นะ มันจะไปยาวไหมในรอบ2สัปดาห์นะครับเนี่ยก็จะให้เม็ดเดียวเหมือนกันนะครับนะ ทักทายกันนะพี่น้องนะทักทายกันนะครับว่าอยู่แถวใดภาพชัดบ่ เดี๋ยวขอ เช็คนิดหนึ่ง ขอเช็คระบบนี่มันมีเสียงบ่ มีเสียงไหมครับทุกคนเพราะว่า ใช้ไมค์ไอ้ ไมค์วอลเล็ตนะมันมีสัญญาณไหมเนาะ มันไม่เห็นมีไฟกระพริบกระพริบไง มันทำไมเปียกวะ มันอาจจะติดมีเนาะทุกคนมีไหมมีสัญญาณไฟ มีเสียงไหมครับทุกคนมีเสียงไหม มีเสียงไหมครับ สบายดีเด้อพี่น้องทางบ้านเฮานะครับ มื้อนี้มาเบิ่งแนวทางเนาะนะเมื่อวานจวดจ้าดนะครับเม็ดเดียวเนาะเม็ดเดียวฮานอยนะครับฮานอย ใคร ไม่ดูไลฟ์สดก็จะไม่รู้นะครับก็จะไปหมดตั้งแต่นอยแรกนะฟังนะครับนะแนวทางฮานอยของกรกาฬสินธุ์ ที่เป็นภาพ ลงในเพจ เน้นปกติและ VIP เท่านั้นนะ ปกติเมื่อวานอาจารย์ให้6เนาะมันปกติมา26และเม็ดเดียว61นะ VIP ก็มาเต็มๆนะครับ61ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับในส่วนฮานอยก็ลงไปแล้วนะ หรือใครพลาด ยังไม่ได้เห็นในวันนี้ก็จะให้นะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาวไทยนะครับเพราะนั้นฝากเด้อพี่น้องนะฝากนะพุธที่แล้ววิ่งลาว ไปหมด 7,400 หนูบ่ได้เบิงไล ไม่ได้ดูไลฟ์ก็ลงในโพสต์เด้อพี่น้อง <laughs> ใน YouTube เอากรพาจวดเนี่ยก็จะเห็นก่อนเขาตั้งแต่เที่ยงบ่ายเนาะนะไม่จำเป็นก็จะเข้ามาในเพจก็ได้ นะเข้าไปใน YouTube ของเราพิมพ์อกรพาจวดนะครับเห็นหมดนะ ไม่จำเป็นจะดูไลฟ์สดนะครับเพราะในเพจเนี่ยนะครับพิมพ์จำชื่อเพจให้ได้แล้วก็ค้นหาแล้วก็เลื่อนนะถ้าใครนะครับเพิ่งเห็นครั้งแรกก็ฝากกดติดดาวเพจนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะ นะพิมพ์ค้นหาใน YouTube ใน Google นะอกรกาฬสินธุ์อกรพาจวดมันขึ้นหมดนะครับ ถ้าเรามาค้นหาใน Facebook นะครับนะเราต้องกดคำว่าเพจนะเด็ดนะครับนะเพจของอาจารย์ลงทุกเพจ เพจนี้นะครับคือกรกาฬสินธุ์ FC นะดูรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะไม่ย้อนคือหลังเนาะใครติดตามของอาจารย์นะเอาไปวิ่งกินตังนะครับเอาไปวิ่งได้แต่ตัวฟันของอาจารย์นะ งวดที่แล้ว ฟัน2นะพิมพ์รัฐบาลนะครับทุกคนพิมพ์รัฐบาลเดี๋ยวจะได้เห็น ว่าอาจารย์เน้นตัวไหน เนี่ยเน้นตัวไหน ลอตเตอรี่อาจารย์ ก็ซื้อเยอะอยู่เนาะ <laughs> นะจะมานับเป็นใบให้ไม่ได้ก็เลยถ่ายรูปเป็นบางส่วนมาให้ดูเลยนะครับ ส่วนออมสินธกสเดี๋ยวค่อยว่ากันในรอบถัดไป นะยังไม่เร่งรีบ พิมพ์รัฐบาลนะครับรัฐบาลไทย ตัวฟันนี้นะครับไม่ทำให้ผิดหวังเดี๋ยวจะให้ดูฟอร์มหลังนิดหนึ่ง ใครตามเนาะอย่าสับสนนะ อย่าสับสนนะครับ ที่อาจารย์ทำบางทีเราก็หนีเจ้าหลอกเจ้า นะครับหนีเจ้าหลอกเจ้าไม่ให้เขาเราจับจุดเราได้ ในหลักหน่วยมี3ตัวเนี่ยอาจารย์เอามาหมดจะไม่ตัดนะครับแล้วก็ลบ1บวกขึ้นมา1มันก็จะเป็น5หางนะ ถ้าอาจารย์ตัดทีไรจะตัดตัวมันออก ถูกทุกครั้งออก ตลอดก็เลยไม่ตัดนะงวดนี้ไม่ตัดงวดที่แล้วตัด3ออกด้วย งวดนี้นะครับทุกคนนะ ทวนดูนิดหนึ่งนะครับงวดนี้อยู่ในเครื่องนี้ไปละ ตาย นะอยู่ มันข้อมูลมันทับถมกันนะงวดนี้นะครับฟันตัวนี้นะ ฟันตัวนี้นะครับนะหลักหน่วยนะฟังนะครับหลักหน่วยอาจารย์ได้4ได้5ได้6หลักหน่วยได้4ได้5ได้6อาจารย์ลด1ก็เป็น3เพิ่ม1ก็เป็น7มันเป็น5หางนะครับแต่วิ่งนะครับรอรับตังค์ นะ บางคนอาจดูอย่างนี้จะไม่รู้ว่าตัวเน้นนะต้องรอดู3ตัวเท่านั้นถึงจะรู้นะครับเพราะฉะนั้น3ตัวถ้าเห็นแล้วก็อ้อนะครับ3ตัวนั่นนะครับเห็นไหม อาจารย์เอามาหมดนะครับหลักร้อยนะ5นะครับ5เท่านั้นนะครับเอาหลักร้อยมั่นใจคือเอา5มาหมดเพราะ5มันเข้าทั้งกำลังวันทั้ง ตัวเด่นนะครับ อาจจะเป็นหามด้วยนะครับนะที่ชอบก็คือนี่แหละนะครับทำไม นะ เห็นไหมเอ่ยอันนี้ถ้าชุดรวยคนจะดูออกเลยถ้าอาจารย์ไม่พยายามลงชุดนี้ เพราะรู้ชุดนี้เขาก็รู้ว่า ตัวเน้น ของอาจารย์ตัวเด่นคือเลขท้ายเลข3ตัวนะครับทุกแนวทาง ทุกสำนักนั่นแหละนะอาจารย์ทุกอาจารย์เขาก็อยากให้เลข3ตัวเขาแตก ก็คือเลขท้ายเลข3ตัวเขาจะมองออกนะครับนะ ถึงลงเฉพาะตัวนี้นะครับ เห็นไหม มองออกเนาะ นะ ที่เน้น นะครับ เดี๋ยวเปิดใจกันว่ากัน เปิดใจว่ากันเนี่ยอาจารย์ซื้อ2หนัก2หาง จะน้อยลง แต่ว่า06ซื้อไหมซื้อแต่ไม่เยอะนะครับอันนี้มันถ่าย ตั้งแต่วันแรก จริงๆมันเยอะกว่านี้เนาะมันเยอะกว่านี้นะครับ แต่ทำไมบนซื้อลอตเตอรี่มันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างหรือบางทีอาจจะ ได้ข้างเคียงหรือหวังรางวัลที่1นะครับอาจารย์เคยได้ข้างเคียงก็ได้แล้วเหลือรางวัลที่1รางวัลที่1เคยถูกมา5ตัวผิดตัวหน้า ก็มาแล้วนะครับถูก4ตัวหลังก็ถูกมาแล้วนะครับเหลือวันที่1เท่านั้น นะอันนี้นะแบ่งแบบ ไม่กักนะครับให้เห็นให้ทุกคนเกิดความมั่นใจบางคน คนที่ให้เลขแม่นๆบางทีเขาก็ให้ตามสูตรเนี่ย เข้าเขาทำไมไม่ได้ตังค์เพราะเขาไม่เล่นเล่น50 บาทมันไม่ใช่แล้ว ถ้าเลขเข้าจริงแม่นจริงอ่ะคุณต้องอัดนะ <laughs> ถ้าคนให้เนี่ยคุณต้องมั่นใจในสูตรแต่เลขบางคนเข้าแล้ว ว่าเข้าแต่ เป็นเพราะความดีความบังเอิญหรือโชคอะไรเขาก็ไม่ให้แบบนั้นตัวเองไม่ได้ตังค์มันก็ไม่มีประโยชน์เนาะ อาจารย์อัดตัวเดียวนะครับได้รถเก๋งฟรีคันหนึ่งก็มีนะครับ <laughs> ได้ยาริสฟรีคันหนึ่งราคา600,000 กว่าเนี่ยนะนี่คืออาจารย์ถ้าชอบบ้าบินมาก จัดเป็นตัวเดียว 3,500 ลอตเตอรี่มันได้ลอตเตอรี่ก็ได้3ตัวหน้าอีก10ใบ3ตัวท้ายอีก10แล้วก็2ตัว งวดนั้นน่ะได้ครบเซตนะ